น้ำพริกปลาหวานครับพี่น้องนี่ครับ ขออนุญาตราดนะครับพี่น้อง อืมอันนี้ก็สิเป็นการเฮ็ด น้ำจิ้มของเจนันอุมามิครับคงคอนเซปต์ครับคุณภาพเต็มครกผงชูรสเต็มช้อนแน่นอนครับพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภุสุคนวันนี้ก็พบกับเบาจากมุมมามเบาจากมุมมามก็มีเมนูมานำเสนอครับเป็นเมนูผลไม้รวมราดน้ำจิ้มน้ำปลาหวานครับพี่น้องอ่ามื้อนี้สิมากับเมนูนะครับกินง่ายๆครับพี่น้องเป็นเมนูผลไม้มิกซ์รวมครับพี่น้อง มาอยู่หนึ่งสองสามสี่อย่างพี่น้องครับอย่างแรกจะเป็นนี่ครับมะม่วงครับ มะม่วงเฮิมครับพี่น้องบ้านเฮามะม่วงเฮิมครับ ภาษาไทยผมบ่แน่ใจเขาว่าเอิ้นว่าจังไดครับไอ้แต่มันไก่สุกครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับฟีลก็สิประมาณว่า เปรี้ยวๆหวานๆนะครับปนๆกันมากครับพี่น้องอ่าอาจจะมีภาษาไทยปนอีสานแน่นะครับพี่น้องเว้าบ่ค่อยคล่องปานใดเด้อครับพี่น้องเอ้ย อย่างที่สองครับนี่เป็นหมักย่อมครับพี่น้องครับอันนี้โหลดโดดสมแน่นอนครับพี่น้องครับอย่างที่สามครับเป็นหมักซีดาครับอันนี้ อันนี้เป็นพันธุ์นี่ครับเป็นพันธุ์ที่มีความรักโดนแล้วครับมันก็สีจืดชืดขาวในจักหน่อยครับพี่น้อง มันสิแตกต่างจากพันธุ์นี้พี่น้องนี่ครับอันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเป็นความรักเพิ่งเกิดขึ้นครับเป็นความรักครั้งใหม่พี่น้องนี่นะครับ มันก็จะมีสีชมพูอยู่ข้างในครับหรือว่าเขาจะเอื้อนว่า พันธุ์สิงคโปร์ว่าซั่นครับพี่น้องไปซื้อมาตลาดเพิ่นก็ว่ามันจังซั่นครับพี่น้องอันนี้บ่จากก็บ่แน่ใจกันว่าพันธุ์ซื้อแท้ๆอีหลีเขามันมันซื้อมาจากไหนพี่น้องแต่ว่าข้างในมันเป็นสีม่วงเนาะมาครับมื้อนี้เป็น เมนูราดนี่ครับ น้ำพริกปลาหวานครับพี่น้องนี่ครับ ขออนุญาตราดนะครับพี่น้อง อืมอันนี้ก็สิเป็นการเฮ็ด น้ำจิ้มของเจนันอุมามิครับคงคอนเซปต์ครับคุณภาพเต็มครกผงชูรสเต็มช้อนแน่นอนครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการเฮ็ดเองครับพี่น้องน้ำพริกปลาหวานครับพี่น้อง ต้นทุนจริงๆก็บ่ได้แพงมากครับพี่น้องแต่ว่าเขาซื้อตลาดมันค่อนข้างจะแพงครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าครับเดี๋ยวจะเฮ็ดวิธีการเฮ็ดน้ำพริกปลาหวานให้พี่น้อง เป็นสูตรได้เฮ็ดตามครับพี่น้องเพื่อพี่น้องท่านใดเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเองครับพี่น้องจะได้บ่ต้องซื้อแพงจากตลาดพี่น้อง นะครับขาดบ่ได้ครับพี่น้อง น้ำพริกปลาหวานแล้วครับอันนี้ก็ต้องโรยปลากรอบพี่น้องนี่ครับ คู่กันพี่น้อง อืมครับโอ้ปลาโดดครับพี่น้องท่านที่ตายครับพี่น้อง <laughs> แล้วนี่ครับพี่น้องเป็นถั่วลิสงครับพี่น้องนี่ครับ ครบองค์ครับพี่น้อง โรยครับโรยโรยโรยครับโรย ครับ เบิร์ดไซด์พี่น้องมันเดี๋ยวมาทั่วครับอ่าแล้วก็มานี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นพิเศษครับเป็นพริกเกลือครับเอาไว้ทาโดดครับโดดมินิครับ เอาไว้ทาโดดครับโดดพิเศษครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องมาเลยกันเลยครับมาครับพี่น้องวันนี้ได้เลือกนะครับพี่น้อง มาครับวันนี้บ่าวจากคออยากเจิมคำแรกพี่น้องนี่ครับ เป็นมะม่วงพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเครื่องเน้นๆจังซี่ครับมันต้องคุยเครื่องแนวนี้ครับพี่น้อง คำแรกครับ อืม เครื่องล้นๆนะพี่น้องโอ้ยพี่น้อง กินยังไงล่ะครับพี่น้อง <laughs> คุยเครื่องบ่ครับ บ่ได้ครับน้อง อันนี้เบาจากเท บางครั้งครับพี่น้องเบาจากเท น้ำพริกปลาหวานลง เกือบมันหล่นถาดครับพี่น้องเหลืออยู่นิดเดียวพี่น้อง ถ้ามันหลายกว่านี้นิดนึงนี่หัวลงขางเลยครับพี่น้อง อืมครับ ขออนุญาตยุบด้วยครับพี่น้อง ตักบ่ได้ครับมันหล่นหล่นซ้อนพี่น้อง วันนี้ข้อดีของการเฮ็ดน้ำจิ้มเองพี่น้อง เราก็สามารถแบบ ไอ้ เราก็สามารถแบบ เฮ็ดเผ็ดแห้งก็ได้ครับพี่น้องผู้ใดมักเผ็ดก็เฮ็ดเผ็ดๆได้ครับพี่น้องเราก็สามารถ ควบคุมรสชาติได้ครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดมักน้ำพริกปลาหวานแบบหวานๆจักหน่อยก็ ก็สามารถเฮ็ดได้ครับพี่น้องก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามักรสชาติแบบใดครับมันก็จะคุมได้ง่ายครับ ที่พอ ฝรั่งบ้านเฮาครับบักสีดานะครับพี่น้อง สมัยก่อนเนาะสมัยเราเป็นเด็กน้อยครับพี่น้องสิในหลายครับพี่น้องมากิน หากินยากครับพี่น้องแบบถ้าเป็นบักสีดาอะไรเมล็ดก็นอนขึ้นมาครับพี่น้องบ่คือคุมื้อนี้ครับหากินง่ายแล้วครับพี่น้องหน่วยบักใหญ่พร้อม ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปของบ่าวจักฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ๊าะแจ๊ะ Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจักในคลิปต่อไปครับน้อง และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปให้บ่าวจักนะครับเวลาบ่าวจักลงคลิปพี่น้องสิบ่พลาดความแซ่บไปพร้อมกับบ่าวจักครับน้องคือในคลิปนี้ครับ ผลไม้รวมราดน้ำจิ้มน้ำพริกปลาหวานพี่น้อง อืมมาแล้วครับพี่น้อง ลูกโดดบักย่อม อืม หน่วยเดียวถึงกับรู้เรื่องพี่น้อง บ่ได้ครับพี่น้องต้องใส่ตัวซอยครับ บักย่อมครับ ต้องใส่กับพริกเกลือพี่น้องมันสู้บ่ได้ครับ อืมครับ บักซีดามีความรักพี่น้อง <laughs> สีชมพูครับ พริกเกลือครับ อืมครับพี่น้องมาต่อครับ อืม สมครับพี่น้อง สู้ไม่ได้ สมครับพี่น้อง <laughs> สมครับสู้ไม่ได้ อืมครับพี่น้อง อืม ขอขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปบ่าวจักรจะโอนท้ายคลิปพี่น้อง คลิปนี้ก็เดินทางจนหอดคำสุดท้ายแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิป ผลไม้รวมราดน้ำจิ้มน้ำพริกปลาหวานครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันพี่นะครับสวัสดีครับ อืมกับมันหลวดพี่น้อง